ทำรายการ ฮะ จะออกข้างนอกกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเฝ้าประตูเนี่ย ใช่ไหมลูก หืม จะไปไหนครับ อ่ะ แบทแมน มาหาพ่อเนี่ยมานี่ก่อน หนูจะออกข้างนอกเหรอ นั่งนี่ก่อน มานั่งตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้เอาป่ะไปป่ะ นั่นแหละนั่นแหละเวลาจะจับมันไม่ เวลาจะจับก็ไม่ให้จับ แสบเลยจุดเนี้ย ไม่มานั่งหาพ่อก่อน นี่ก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน โอ้โหจ้องจะไปกันอย่างเดียวเลย ฮะ จ้องจะไปกันอย่างเดียวเลยนะ จะไปวัดใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง เอ้ยจะไปวัดกันเหรอ ฮะ ไอ้ตัวนี้ <laughs> จะไปวัดกันเหรอ เดี๋ยวถ้าเปิดประตูดิเดี๋ยวพาไปวัดเลยนะ ฮะ ไปเปล่า ฮะ ไม่ให้ออกหรอกถ้าออกนี่เดี๋ยวให้ไปวัด ไปกันปะล่ะ เอ๊ะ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  ไม่ให้ออกออกไม่ได้มันเย็นแล้วลูก เดี๋ยวไว้ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน มอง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  เนี่ยเดี๋ยวว่าไอ้ขยำปลาให้กินนะป่ะ กินไหม ให้หรอก ใครกินปลามั่ง ไม่สนใจเลย จะออกแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลย หืม จะออกข้างนอกอย่างเดียวเลยนะ ไปพ่อไปขยำปลาให้เนี่ยไปไปเร็วมานี่เร็วมาเร็วเร็ว จะกินไหม โอ้โหไม่หิวจะออกอย่างเดียว ไม่กินใช่ไหมป่าหืม ไม่กินใช่ไหม เดี๋ยวนี้ดื้อกันใหญ่เลยนะ หืมเดี๋ยวนี้ดื้อกันใหญ่เลยนะ นี่ไอ้ตัวนี้ดื้อเนี่ยเริ่มดื้อแล้วนะเนี่ยเราอะ มามากินปลาเร็วเร็วเอามาเออมาเออให้คุยมันรู้เรื่องมั่งมานี่เร็วเป็น มาแมม พอต้มปลาให้เนี่ยไป ไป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 มานี่เร็วมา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  มาเออ เดี๋ยวพ่อต้มปลาให้ไปยืนรอตรงนู้นเลย โอเคโอเค ดีมากลูกเลิฟ นี่ต้มปลาให้แล้ว ต้มปลาให้แล้วรอแป๊บ เออมามา จะเที่ยวอย่างเดียวเลย